แต่เมืองชน
อ่า แล้วก็สสไก่
สสไก่
นะครับ
น่าจะเป็นหนึ่งเดียวกัน
ก็ จังหวัดเพชรบุรีมี มีสสอยู่สามที่ นะครับเราก็หวังว่าถ้าเรามารวมกันทำงานการเมืองด้วยกันแบบนี้นะครับภายใต้
ประโยชน์ให้กับประชาชน
การ กำกับดูแลของของท่านนายกอบจด้วยของ ท่านสุชาติด้วยนะดูแลทางด้านการทำงานทางการเมืองเราก็น่าจะ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีซึ่งผมก็จะต้องลงไปแนะนำตัวเองไปขอโอกาสกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีในในเร็ววันนี้ครับ
อย่างอย่างกลุ่มของคุณวราวุธนะคะที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาตรงนี้ก่อน คุณวราวุธอยู่ข้างบน นะครับเดี๋ยวทานทานข้าวกันแต่ว่าตรงนี้ท่านนายกปลายท่านสสทั้งสามท่านเนี่ยก็ ก็วันนี้เราก็ ตกร่องป่องชิ้นกันว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้านะครับจะลงในนามพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็ทำ มาช่วยกันทำประโยชน์ให้กับ จังหวัดเพชรบุรีให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประเทศไทยร่วมกันครับ
ครับก็
ก็
ดีนะกี้คุยกันแล้วครับคุยกันคุยทุกวันเมื่อวานก็โทรหาท่านสนธยา
เนี่ย ก็ท่านสนธยากับท่านวิทยามามามาแล้ววันนี้
ก็ ก็เป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับเราโตมาด้วยกัน อ๋อไม่ไม่ไม่เลยฮะเราเราเรา อะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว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 ว่ากัน
ผมอะ เขตเก่าผมเนี่ยฮะ
เดี๋ยววันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งตั้งกรรมการ
เดี๋ยวต้องให้สรรหาก่อน
สรรหานะมันต้องมี primary มีอะไรทั้งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ตรงไหนที่มีความชัดเจน นะครับก็ เราก็รีบลงมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆ กักกักอะไรไม่เอานะครับจะได้ลงไปทำงานได้เลยท่านก็ไปทำงาน แจ้งพี่น้องประชาชนนะครับว่าโอเคเที่ยวหน้าเนี่ยจะมาทำงาน ใน ในนามพรรคภูมิใจไทยนะครับ ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ขอความชัดเจนของคุณวราวุธด้วยนิดนึงค่ะไหนๆก็สัมภาษณ์
ก็ ก็ ปกติเขาเคยมาที่นี่ไหมล่ะยกเว้นงานวันเกิดพรรคอ่ะ
ก็คือชัดเจนแล้วใช่ไหมคะร่วมงานกันในในในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม ก็ ไม่ต้อง อย่างที่บอกไงครับคือบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรให้มัน ใช่ไหมพูดมากคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้เอาเป็นว่าเรามาทำงานด้วยกัน ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับมันก็ ต้อง ยึดประชาชน เป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับเป็นหลัก
ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความเป็นเอกภาพมากในเรื่องของการคุมพรรคสสพรรคสมาชิ ตรงนี้ค่ะ แล้วตอนนี้มีกลุ่มมีกวนเข้ามา
ไม่มีกลุ่มมีคนครับมีคนเดียวครับ
อ่าจะเป็นปัญหาต่อการทำให้ความเป็นเอกภาพ
คนหนูนี่แหละครับนะครับคนเดียวครับนะครับทุกคนนี่ก็เนี่ย
ก็ด้วยความ
ก็เรียกผมพี่หมดอ่ะอ่า
ตั้งใจหรือตั้งใจมาทำงานร่วมกัน
นะครับนี่บ้านก็ติดกัน
ครับ
นั่งคุยกันทุกคืนจะไปไหนไปไหนปุ๊บผมผมก็เดินไปตาม ถึงบ้านเลยใช่ไหม
ท่านนายกคะทำไมคุณวราวุธถึงเลือกที่จะทิ้งพรรคเดิมแล้วมาอยู่กับเรา อันนี้มีอะไรจูงใจไหมคะ
หมายถึงพวกผมเหรอฮะ
หมายถึงว่าท่านไปจูง
คุณวราวุธ
อ๋อ
ท่านนายกไปจูงใจอะไร
ใครไม่รู้ว่า คุณวราวุธ กับผมนี่มันเหมือนพี่น้องคลานตามกันมานะ นะ ท่านบรรหารสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ ดูแลผมเหมือน เหมือนลูกเหมือนหลานท่านคนหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านก็ยังเคยพูดเลยบอกเฮ้ยไปไหนก็ดูแลน้องไว้ด้วย นะอย่า มีอะไรก็ดูแลกัน นะครับตั้งแต่ ท่านยังไม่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 สิ้นไปนะครับวันนี้มันก็ถึงถึงจุดจังหวะที่ดีที่เราก็มาคุยกัน ว่าการทำทำการเมืองทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดไปแยกแยกกันทำ นะครับมันก็อาจจะเกิดประโยชน์ประโยชน์กับประชาชนไม่ไม่เต็มที่ทั้งที่ประสิทธิภาพศักยภาพของ ของแต่ละคนมีแต่ การเมืองมันประกอบด้วยหลายอย่างเก่งให้ตายแต่ไม่มีองค์ประกอบอื่นๆมันก็เข้ามาทำงานได้ไม่เต็มที่แต่วันนี้เราจะพยายามที่จะใช้ ศักยภาพประสิทธิภาพประสบการณ์ความสามารถความทุ่มเทของทุกคนเนี่ยที่มีที่พร้อมที่จะรับใช้บ้านเมืองประชาชนอย่างเต็มที่เนี่ยแล้วเราต้องเอาตรงนี้มาเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยทำงานให้กับบ้านเมืองซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเราเราให้โอกาสคนทำงานแบบแบบไม่มีการ กักกันไม่มีการก้าวก่ายกันนะ
ในพื้นที่กทมจะมีสสตัวเตี้ยเข้ามาภูมิใจไทยบ้างไหมคะ
ก็ เอาค่อยๆค่อยๆใกล้กรุงเทพเข้าไปทุกวันแล้วแต่ก่อนอยู่แถวนู่นบุรีรัมย์สุรินทร์ใช่ไหม ตอนนี้เริ่มเข้ามาอ่ามีชัยนาทมีสิงห์บุรีมีอ่างทองอยุธยาตอนนี้
บึงกาฬ
อ่า มีประจวบมีราชบุรีเอ้ยมีเพชรบุรีแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวราชบุรีก็ก็
ครับ
มีมีมีทีมนี้อยู่แล้วเราก็พยายามที่จะ
มีมาอีก
นี่นี่นี่คือการสร้างโอกาสให้ทุกคนได้ทำงาน อย่างเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชน มันต้องเป็นเป็นปึกแผ่นนะแล้วก็ต้องไม่มีเรื่องของการด้อยค่ากันไม่มีเรื่องของการ ปรามาสกันไม่พูดถึงเรื่อง คนอื่น นะครับในในในทางไม่ดี เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานท่านนายกไป นะครับผมก็เพิ่งพบกับท่านครั้งสองครั้งได้ยินชื่อเสียงท่านมานาน ใฝ่ฝันมานานว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสได้ทำงานการเมืองกับท่านวันนี้ก็ฝันก็เป็นจริงแล้วก็ดีใจคนที่ทำให้ฝันเป็นจริงได้ก็ท่านสุชาติชมกลิ่นเราก็ต้อง ใช้ เครือข่ายใช้ความสัมพันธ์ใช้อะไรที่เรามีอยู่แต่ต้องมาทำดีให้กับบ้านเมืองนะ ไม่ได้ใช้เครือข่ายแล้วไปไปทำอะไรที่มัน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 ไม่ดีไม่ชอบอ่าพรรคพรรคพรรคภูมิใจไทยไม่ไม่เคยคิดเช่นนั้นนะครับ
ฝันต่อไปคือการกลับมาเป็นนายกอีกรอบในสมัยหน้าใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ผมฝันต่อไปเหรอ ฝันต่อไปคือ ขอให้ได้ รับความ ไว้วางใจความมั่นใจจากพี่น้องประชาชนให้ ให้มาก นั่นอันนั้นคือความฝันนั้นสูงสุด
สานต่องาน
นะครับ
ท่านนายกกลยุทธ์ที่จะไปถึงพรรคอันดับหนึ่งค่ะท่านนายกวางไว้ยังไง
เราเราร่วมกันทำงานครับนะครับเรา เราทำงานกันอย่างเต็มที่มีนโยบายอะไรก็ สัญญาอะไรที่ให้กับพี่น้องประชาชนก็ทำให้เต็มที่ตามคำว่าพูดแล้วทำให้พี่น้องเขาเห็น เห็นปุ๊บเขาก็จะให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจเรานะครับ
ในที่ประชุมวันนี้มีการคุยถึงเรื่องรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสอง
ยัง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  เดี๋ยวค่อยๆเป็นเป็นทีละขั้นตอนยังไงก็มาแน่นะครับ
อย่าง อย่างอย่างคุณสุปจีนะคะล่าสุดจะปฏิเสธทันที
ก็ก็ก็เริ่มพูดคุย พูดคุยนี่ก็อยู่ข้างบนพูดคุยกัน โอ้จะเอาคนมาเป็นนายกเนี่ยนะ เราเราก็ต้องต้องคุยรายละเอียด นะครับเราต้อง เราต้อง ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากที่สุดนะครับว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะทำงานอย่างไร นะครับ มี แต่ว่ายังไงก็เป็นทีมเดียวกัน นะครับเป็นทีมเดียวกันแคนดิเดต นายกตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขามีสามคนถูกไหมครับ สมัยก่อนเราเป็นพรรค ภูมิใจไทยก็เอาผมคนเดียวแต่พอเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับในช่วงหลังๆเนี่ย เราก็เห็นว่าบางพรรคที่ใช้ไปสามคนหมดแล้ว บางบางพรรคมีแค่คนเดียวถึงเวลา มันก็ ไม่มีคนมาสานต่องั้นเราก็ต้องเติมเต็ม เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นเป็นไฟบังคับหรือว่าอะไรแต่เราต้องมีความพร้อมเอาไว้เพื่อเผื่อ อนาคตที่เราอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เรา เราคาดไม่ถึงเราก็จะได้มีความพร้อมมีการสานต่องานของของ ของพรรคไปได้ด้วยด้วยความต่อเนื่องนะครับ มองใครเป็นคู่ต่อสู้หรือมองเนี่ยมองพวกเรานะต่อสู้กับตัวเองเท่านั้นแหละครับต้องไม่ขี้เกียจ ต้องไม่ประมาท ต้องไม่ คิดว่าพี่น้องประชาชนให้ความมั่นใจแล้วเราก็อยู่ เฉยๆนะครับไม่สร้างความมั่นใจให้ ให้แข็งแกร่งมากขึ้น ก็คือต้องเนี่ยเอาตัวเองวิ่งตามตัวเอง วิ่งนำตัวเองให้ให้ให้ไปให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่การดึงนายกสำคัญสำคัญเข้ามา พรรคตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรามั่นใจใช่ไหมคะว่า
ก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็นการการเสริมสร้างความมั่นใจว่าเออทิศทางของพรรคในแนวนโยบายของพรรคบุคลากรของพรรคที่มีเข้ามาเนี่ยมันน่าจะทำให้เป้าหมายของเราได้ได้บรรลุนะครับก็ก็มีแต่คนที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงาน
คราวหน้าจะได้เป็น
ก็ผมว่ามา มาถึงวันนี้แล้วนะแล้วก็การเลือกตั้งก็น่าจะเกิดเนี่ยภายในเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยนะครับก็ มันก็คงไม่ต้องมีอะไร ทำอะไรหลบๆซ่อนๆไม่ดีหรอกอย่างนี่คือเหตุที่ผมเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ เริ่มจัดตั้งรัฐบาลสองสามเดือนที่แล้วเนี่ยท่านสุชาติมาก็เอามาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นกันเลยไม่ใช่แบบแอบๆมาแล้วก็โผล่ชื่อมาทีหลังคนไหนคุยเรียบร้อยหมดแล้วก็เอามาเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้เห็นอย่างเนี้ยวันนี้เราคุยกับทีมเพชรบุรีได้ครบแล้วก็มา มารายงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีได้รับทราบ อ่าอย่างน้อย ผมก็ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องชาวเพชรบุรีแล้วเพราะว่า ผมก็ต้องให้ท่าน ผู้สมัครทั้งสามท่านนายกท่านสุชาติเนี่ยพาพาผมลงไปในจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นจังหวัดที่ ผมผมไปตอนนั้นไปได้แค่ชะอำตอนนี้ผมก็ไปได้หลายที่แล้วผมไปอำเภอเมืองผมไป
บ้านลาดเนี่ยเลย
บ้านลาด ไปเขาอะไรเขาย้อย
แก่งกระจานแก่งกระจาน
อะไรพวกเนี้ยชื่ออำเภอยังจำได้ไม่หมดเลยอ่าตอนนี้ผมไม่ต้องไปชะอำอย่างเดียวแล้วผมไป ลูกตาล ชื่อ เอางี้เดี๋ยว ผมขอขึ้นไปปิดประชุมพรรคก่อน
ท่านนายกคะท่านนายกคะเดี๋ยวคุณวราวุธจะแถลงอีกแล้ว เห็นว่าเห็นว่ามันเป็น แต่ว่าเราวุฒิก็สัญญา สามรอบ เห็นว่าเป็นแบบนั้น
งานสำคัญงานสำคัญให้มา
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะคุณผู้ชมก็ นี่นะคะภาพของคุณอนุทินกับคุณสรัสนันท์นะคะท่านนายกขอเชิญหน่อย
พอแล้วเดี๋ยวขึ้นไป
ไม่ไม่ถ่ายรูปเฉยๆค่ะมีกล้องเยอะเลยค่ะ คุณสรัสนันท์อนนพพรนะคะคุณสุดารัตน์สส ขอนแก่นนะคะแล้วก็มีคุณการสุดารัตน์นะคะจากสส อุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว เรา รับชมภาพขณะนี้กันก่อนนะคะ
อ่า
อย่างอย่าง อย่างเป็นทางการนะคะ
โอเคนะ ให้ภาพเล่าเรื่องพอโอเค
ภาพเล่าเรื่องบางทีก็ไม่ละเอียดนะ
save save ลูกพรรคไว้ก่อน
ชัดเจนนะคะท่านนายก
นี่รีบต้อนรีบต้อนขึ้นเลยนะ
ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราสรุปกันภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของสสจากพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะ มาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะถึงนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ มีภาพที่คุณเห็นเลยก็คือมีคุณ สุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบนะคะสส อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็มีคุณสรัสนันท์อันนพพรนะคะสสขอนแก่นจากพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะคะท่านนายกเองก็ได้มีการ ให้สื่อมวลชนนั้นได้เก็บภาพค่ะคุณผู้ชมยืนยันอย่างเป็นทางการว่าในวันนี้ก็ยืนยันเจตจำนงที่จะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยแล้วนะคะแล้วเมื่อสักครู่ก่อนหน้าที่ท่านนายกนั้นได้เปิดตัวสองสสของพรรคเพื่อไทยนั้นก็ได้มีการ แถลงค่ะคุณผู้ชมก็มี แสดงความชัดเจนนะคะว่า ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะคุณผู้ชมก็ยืนยันแล้วว่า จะมี กลุ่มที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมนะคะ จังหวัด เดี๋ยวฝนขออนุญาตหาชื่อสักครู่หนึ่งคุณชัยยะอังกินันนะคะนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีรวมถึงสส เดิมของพรรคเพชรเพชรบุรีนั้นก็จะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยอย่างแน่นอนแล้วแล้วก็มีคุณชัยยะแล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นค่ะเป็น ตัวแทนในการดูแลพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะส่วน นอกจากนี้ค่ะก็ท่านนายกเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณี คุณสุชาติชมกลิ่นแล้วก็คุณสนธยาคุณปลื้มนะคะสองบ้านใหญ่จากจังหวัด ชลบุรีค่ะคุณผู้ชมก็ยืนยันแล้วว่าเมื่อสักครู่นี้คุณสุชาติเองยืนยันนะคะว่า ได้มีการพูดคุยกันมาโดยตลอดแล้วก็มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับสองตระกูลใหญ่แล้วก็เชื่อว่า พื้นที่เลือกตั้งนั้นก็จะไม่มีการซับทับซ้อนกันแต่อย่างใดค่ะแล้วก็วันนี้ในการประชุมใหญ่ สามัญประจำปีของพรรคภูมิใจไทยก็มีการ ตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในช่วงต้นปีหน้านะคะคุณผู้ชมก็มีการตั้งคณะกรรมการในหลายๆชุดทั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรวมถึงคณะกรรมการนโยบายคณะกรรมการยุทธศาสตร์แล้วก็อย่างที่เราได้เห็นภาพกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือการเปิดตัวกลุ่มการเมืองค่ะเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาคุณวราวุธก็ได้เดินทางเข้ามาที่พรรคภูมิใจไทยคุณวราวุธมาพร้อมกับสสของพรรคชาติไทยพัฒนานะคะแล้วก็มีคุณสนธยาอย่างที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็เดินทางมาเช่นเดียวกันคุณปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองก็เดินทางมาเช่นเดียวกันซึ่งบุคคลที่เดินทางมาในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการแสดงความชัดเจนและท่านนายกเองก็ระบุนะคะว่าอะไรที่มีความชัดเจนแล้วก็พร้อมที่จะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไม่อยากที่จะทำอะไรให้มันหลบๆซ่อนๆนะคะทำอย่างเปิดเผยค่ะ แล้วก็ท่านนายกเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงการทำงานภายใน เขตเลือกตั้งจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณชยะที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีนะคะส่วน ส่วนคุณวราวุธค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็อีกสักครู่หนึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่บริเวณด้านบนของตึก ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะคะเดี๋ยวว่าอีกอีกครู่หนึ่งก็น่าจะได้ทราบความชัดเจนจากปากของคุณวราวุธขณะนี้ก็มีเพียงท่านนายกที่ให้สัมภาษณ์นะคะ นายกเองก็ยังได้ให้ให้ความมั่นใจถึงเพราะว่าที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยเองเป็นพรรคหนึ่งที่มี เอกภาพในพรรคค่อนข้างสูงพอผู้สื่อข่าวเองก็ซักถามนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับ ที่ผ่านมาความเป็นเอกภาพของภูมิใจไทยนั้นค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้นกันแต่ปัจจุบันนั้นพรรคภูมิใจไทยใหญ่ขึ้นก็มีกลุ่มการเมืองเดินทางเข้ามาจะทำให้เกิดก๊กกวนและจะเป็นปัญหาภายหลังหรือไม่นายกเองก็ยืนยันว่า สำหรับพรรคภูมิใจไทยนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นแล้วก็สำหรับกวนที่มีก็คือมีแค่กวนหนูก็คือชื่อเล่นของคุณ อนุทินเพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ยังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณวราวุธจะเข้ามาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าสำหรับคุณวราวุธแล้วก็ ตนเองนะคะก็คือท่านนายกเองก็รู้จักกันมานานแล้วก็เหมือนเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาคุณบรรหารศิลปอาชาในฐานะที่เป็นคุณพ่อของคุณวราวุธอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะก็ดูแลตนเองมาโดยตลอดนะคะแล้วก็เชื่อว่าการรวมตัวกันครั้งนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้อง ประชาชนมากที่สุดค่ะ แล้วก็นายกเองก็ยัง เผยถึงความฝันต่อไปของตนเอง ว่า เป็นอย่างไรนะคะท่านนายกบอกว่า ฝันต่อไปของนายกก็คือการได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดค่ะส่วนแคนดิเดตนายกก็ยังต้องมีการพูดคุยกันต่อไปเพราะว่าอย่างสื่อเองก็ได้มีการซักถามถึงกรณีที่คุณสุปจีออกมา ปฏิเสธนะคะที่อาจจะไม่ได้ ตอบรับการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินก็บอกว่าเราจะต้องมีการพูดคุยหารือในรายละเอียดกันอีกมากมายนะคะแล้วก็เพื่อที่จะ พูดคุยทำความเข้าใจต่างๆค่ะเดี๋ยวและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวจากพรรคภูมิใจไทยทั้ง ประเด็นคุณวราวุธประเด็นกลุ่มบ้านใหญ่ที่เดินทางเข้ามาที่พรรคภูมิใจไทยในวันนี้แล้วก็ รวมถึงความเคลื่อนไหวในส่วนของการ ทำพรรคการเมืองทำพรรคภูมิใจไทยเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งใน ต้นปีหน้านะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนหมดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ